โอเคอะหน้าตามันมันคล้ายๆเหมือนกับว่ามันกำลังจะ มันยิ้มอยู่อะมันผมบอกไอ้ถูกอะมันก็ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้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  โอ้ my god ไอ้เหี้ย วนหัวกูเลยวนหัวกูเลยไอ้เหี้ยว้า ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์จะมายุ่งกู เหี้ยเหี้ย อุ้ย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 เหี้ยหอเหอะหอเหอะกู ไอ้สัตว์ มันอยู่ไหนวะ อ้าว โอ้ god damn god damn ไอ้เหี้ยอุ้ย ขึ้นไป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  เหี้ยเหี้ยเหี้ย มันพ่อมึงไอ้สัตว์แม่งเงี้ย มันอยู่ไหนวะ มึงอย่าเล่นแบบกูเหมือนตอนนั้นนะ ไอ้สัตว์ เหี้ย โอ้ เหี้ยแม่ง โอ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค สำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายโอ้ย เหี้ยโคตรรั่วเลยไอ้สัตว์แม่ง